สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮาแหมแล้วครับผมนะครับ วันนี้เฮาได้จิ๊นเมาะๆ มาครับพี่น้องครับ แลงนี้เฮาจะมาส้าจิ๊นเมาะๆ ครับพี่น้อง นะครับ เฮามาส้าจิ๊นบนดอยจ๊างมูบครับ แลงนี้ครับผม จิ๊นสดขนาดครับผม นี่ครับ บรรยากาศบนดอยครับ ยามแลงนะครับเนาะ บรรยากาศเหมาะขนาดครับพี่น้องครับ นักท่องเที่ยวมากางเต็นท์เต็มไปหมดเลยครับผม โอ้ย บรรยากาศงามแต๊ๆ ครับพี่น้องครับ บนดอยจ๊างมูบ ชายแดนไทยพม่าครับผม นี่ครับ มาซอยจิ๊นครับ เป๋นติ๊นเป๋นติ๊นครับผม โอ้ จิ๊นสดขนาดครับ กิ๋นกับผักกับครับผม ถั่วฝักยาวเนาะครับเนาะ กะหล่ำเมาะๆ ครับ นี่ครับ ซอยจิ๊นใส่กะละมังละไว้นี่ครับผม ตับ ขั่วใน คะน้า 30 กีบ เหมาะขนาดครับ ปาดเพี้ยใส่ในกล่องโฟมไว้ครับ วันนี้เฮาอยู่บนดอยนะครับ เครื่องมันบ่ครบเนาะ นะครับ ถ้วยหยังก็บ่มีครับ ใส่ในกล่องโฟมเนี่ยครับ หลังจากนั้นเอาตับมาซอยครับพี่น้องครับ ซอยเป๋นติ๊นเป๋นติ๊นครับ เอาใส่ในกะละมังละไว้ครับผม ส้าจิ๊นเมาะๆ นะครับ โอ้ น้ำเพี้ยปาดใส่เลยครับผม เอาเลียดปาดใส่ในถ้วยครับ เดี๋ยวจะมากวนเมนูส้าจิ๊นเมาะๆ ครับ วันนี้เฮาใจ๊พริกสำเร็จรูปนะครับเนาะ นะครับ ไปอยู่บนดอยมันต๋ำมันยากนะครับ นี่ครับ เอาเครื่องเทศครับ คั่วต๋ำใส่ในขวดไว้ครับ ใส่ลงไปในส้าจิ๊นของเฮาเลยครับ สุดท้ายครับพี่น้องครับ ต้มเพี้ยลูกบ้านไปครับผม เพี้ยนี่ขมแต๊ๆ เพี้ยหัวดีแต๊ๆ เลยครับผม ใส่ผงนัวหื้อหน้อยครับ เกลือป่นไปหื้อหน้อยครับผม ก็ถึงเวลากวนแล้วครับ จิ๊นมันสดมันตึงเหมาะแต๊ๆ ครับ เอ้ย ดู แดงปะลึกปะลึงครับผม เพี้ยเหลือในกล่องโฟมครับ ใส่ลงในส้าของเฮาเลยครับผม กวนซ้ายกวนขวากำสุดท้ายท้ายสุดครับผม หอมแดงซอยครับ ผักไผ่หอมดวนซอยนะครับเนาะ หอมป้อมเป้อครับ ใส่ลงไปในส้าของเฮาเลยครับ เมนูส้าจิ๊นนี่เหมาะขนาดครับ ขนาดขึ้นมาอยู่บนดอยจบส้าจิ๊นอยู่ครับพี่น้องครับ เหมาะขนาดครับ เหมาะขนาดครับ จับพริกจับเกลือครับ ดอกสีสันหน้าต๋าเหมาะขนาดครับ เมนูเด็ดๆ เลยครับปี้น้องครับ ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ